ส่องโฉมหน้าล่าสุดดีเจเจ๊แหม่มคนรู้จักยังจำไม่ได้หล่อเกาหลีมากๆ ถือเป็นอีกหนึ่งดีเจพิธีกรมากความสามารถสำหรับดีเจเจ๊แหม่มวินัยสุขแสวง ที่ก่อนหน้านี้ทำหลายคนตกอกตกใจไม่น้อย กับภาพที่เจ้าตัวดูเปลี่ยนไปจนจำหน้าไม่ได้ ผอมแห้งจนหลายคนเป็นห่วงและสงสัยว่าป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด แค่หันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ทำให้น้ำหนักหายไป10 กว่ากิโลกรัมเพราะทำIFแต่ล่าสุดลุคใหม่ของดีเจเจ๊แหม่มก็ทำเอาหลายคนต้องตกใจอีกครั้ง คราวนี้ดีเจเจ๊แหม่มมาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ ดูเท่สายฝอสุดๆจะเป็นอย่างไรไปชมภาพเต็มๆกันค่ะ